ค่ะ ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียน โอ้โห อยากกรี๊ดมาก ก็ ตามชื่อคลิปค่ะ พัสดุเทรดมาแล้วอ้าวเดี๋ยวมาลอนจะจัดส่งให้นะคะ ตีนตีนตีน พัสดุเทรดหรือเปล่า น่าจะใช่ อ๋อ นี่ไง ขอบคุณที่เทรด ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามุมอัดก่อน คือ เห็นวางไว้อยู่ที่โซฟา แล้วก็ เห็นปุ๊บแบบ รีบคว้าแล้วแบบ โอ้โห เปิดกระเป๋าเข้ามาห้อง กระโดดขึ้นเตียง แล้วก็มาอัดคลิปเนี่ยแหละค่ะ นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คือมาลอนจะใช้มือนะคะ เนื่องจาก กัน ไม่อยากหากรรไกรแล้วค่ะ จะแกะ เดี๋ยวก่อน ส่งมาจากนี่ค่ะ เป็นน้องวุ้นเส้นนะคะ เด็กหญิงปพิชยาคูณศรีนะคะ ส่วนนี้ก็ ที่อยู่มาลอนนะคะ เฮ้ย เขียนชื่อมาลอนผิดเป็นมาเราแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ส่งแบบรอทบนะคะ ค่าส่ง ยี่สิบแปด บาทค่ะ เราก็จะเขียนว่าขอบคุณที่รับเทรด โอเค สกอตเทป จ๋า ใครคะ อุ้ย อันนี้เขาติดสกอตเทปไว้นะคะ มันก็เลยไม่ติด มันก็เลยจะฉีกง่ายเนาะ ทุกคนนั่นค่ะ ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันคืออะไร ตื่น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 อาย มีโน้ตด้วยอ่ะเอ้ยน่ารักเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก สวยมากๆอ่ะ นี่ มาลอน ปอลอวาดรูปอ่านไม่สวยนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลอนจะเก็บไว้นะคะ เห็นไหมคะ เก็บ ตื่นตื่น เก็บไว้อย่างดีนะเนี่ย ก็จะมีโน้ตนะคะ แปะสกอตเทปมาด้วย ดีมากอะ สวัสดีค่ะพี่มาลอน ปอลอเขียนชื่อผิดขอโทษด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูชอบพี่มาลอนมากเลยค่ะ พี่ก็ชอบน้องเหมือนกันนะ หวังว่าจะได้เทรดกันอีกแน่นอน ถ้ามีของเทรดเดี๋ยวจะบอกอีก นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปอลอลายมืออาจไม่สวยนะคะ แต่เขียนจะจากใจ พี่รู้สึกว่าลายมือน้องจะสวยกว่าพี่นะคะ นี่คือลายมือพี่ค่ะ อ่านไม่ออกใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เก็บไว้ ปิด บอกเลยนะคะว่า ไม่ทิ้งค่ะ เป็นคนที่ไม่ทิ้งนะคะ ไม่ทิ้งโน้ตแบบพวกของดีๆ หมดแล้ว อ้าว ปิดเฉย ยังอุตส่าห์ดมถุงพัสดุ เอ้ย ถุงอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ เอ๊ะ จำชื่อไม่ได้ ก็ของเทรดเยอะมาก นี่เป็นกล่องพัสดุเทรดเดี๋ยวส่งไปให้นะคะ ที่เทรดนะคะ ก็จะเป็นปังหนอน ซาลาเปาเฮ้ยแข็งกว่าที่คิดนะ ไม่เป็นไร แล้วก็จะเป็นเมลอนบันนะคะ เป็นพายชาว เป็นอะไรก็ไม่รู้ แฮมเบอร์เกอร์ แพนด้าบัน แล้วก็คาบิ เรามาแกะ <laughs> นิ้วมาลอนนี่ แพ็คดีเกินไป เยอะ แพ็คดีกว่าร้านชวาอีกรู้สึกนะ มันแน่นหนากว่า ใช่ เป็นถุงแบบนี้ อุ้ยอยากได้ถุงพอดี ของแท้เหรอ อุ้ยชอบ ไม่มีกลิ่นมันแปลกๆนะ ไม่เป็นไร นุ่มสโล คาบิแบน อยากได้มาตั้งนานแล้วค่ะ แท็กคาบิ ได้มาแล้ว เราจะไม่ง้อบราวนี่อีกต่อไป แท็กคาบิมันน่ารักมาก บอกเลย ชิ้นที่หนึ่งเนาะ ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็น มีเดียมแพนด้าบัน สีเขียว ของไม่แท้นะ ตำหนินิดเดียวเองมาลอนว่า ของมาลอนเยอะกว่านี้ น้องรักษาของดีมาก ก็จะเป็นของที่มาลอนอยากได้นะคะ เป็น อ้าว แพ็กเกจอันนี้ตัดไปแล้วไม่เป็นไรหรอก อ้าว นึกว่าจะมีกิน อันนี้จะเป็นแพ็กเกจของพายชานะคะ ชอบ น่ารักจังเลย นี่ โบเชนน่ารักอ่ะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชิ้นที่สี่ มารอน trade ไปแค่สามชิ้นอะเขาให้มาแบบนี้ เพราะว่าของมารอนมันจะเป็นของแท้ไง ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่ไปส่งให้ ก็จะเป็นเมลอนบัน เหมือนของบอนนี่เลย แต่หน้าไม่เหมือนกัน <laughs> แกะไม่ออก อ้าว ขาดซะแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ตำหนิ ไม่เป็นไรหรอก เออ อันนี้น้องตัดมั้ง เอาสายไม่ยืดนะคะ ชึบ เป็นซาลาเปา อันนี้อยากจับมาตั้งนานละ ถือเป็นประสบการณ์ชีวิต มันแข็งกว่าที่คิด นี่แต่มันน่ารักนะ มันเหมือนซาลาเปาอันแรกของมารอนเลย ก็จะเป็นปังหนอนค่ะ อืม กิน กินเหมือนขนมปังจริงๆอ่ะ นี่น่าจะเป็นของแท้ปะ เหมือนของบราวนี่ที่ปล่อย คือต้องการจะครอบครองอ่ะ แล้วก็ได้ แต่สิ่งที่มารอนชอบก็คือตัวนี้นะคะ ชอบมาก ชอบ ฉันชอบแก เฮ้ย ทำไมแพ็กเกจมันน่ารักขนาดนี้ ฉีกออก เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย